เบื่อเมืองที่วุ่นวายเบื่อสัญญาณไฟและรถติด กับชีวิตที่ฉันต้องทน พบเจอคนที่เป็นมลพิษยิ่งกว่าถ้อยเสีย ฉันละเพลียกับสังคมของคนในเมือง ทุกเรื่องยึดติดอยู่กับเวลา ลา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  ลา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  อยากออกเดินทาง ออกไป ไปกับใครสักคนหนึ่ง มีสมุดบันทึกเป็นกล้องฟิล์มเก่าๆกับฟิล์มบูดบูดที่เก็บไว้ ในเป้ใบเดิม ที่เรา เคย ออกเดินทาง ให้สายลม หมอกสีขาว โอบกอดฉันและเธอในยามเช้า กลางคืนก็เริ่มหนาวพอให้เรา สองคนได้กอดกัน พูดคุยบอกเล่าเรื่องราวในแต่ละวัน ที่ฉันและเธอได้ผ่านเจอ คงเป็นการผ่อนคล
ขนมไข่นกกระสา
ต้องไป search ดูในหนังสือ
าย ให้หายเหนื่อยล้
ขนมของขนมไทยของรัตนโกสินทร์200 ปีจะมี
จากปัญหาที่วุ่นวาย
อ๋อขนมไข่นกกระสา
ใช่ค่ะ
พอนึ่งเสร็จมันจะใสเหมือนอันนี้เลย
ใช่ค่ะ
มันคล้ายๆสาคูเลยเหรอครับ
มันใช้แป้งสาคูทำค่ะ
อ๋อแล้วไส้เหมือนกันไหมฮะ
แต่มันเป็นไส้ถั่ว
เป็นไส้ถั่ว
ใช่ของโบราณจริงๆจะเป็นสีนี้จะเป็นถั่วเขียวกับข้าวเปลือกกวนเนี่ยเราจะต้องกวนจนเขา
อ๋อ
ปั้นได้แต่ห้ามแข็งเกินเพราะถ้าแข็งเกินไม่อร่อย
จ้ะ อือฮึอือฮึ อืมอันแล้วตอนหลังเรามาประยุกต์ผสม
แล้วก็ ถั่ว ใช่จะเป็นตอนหลังนี่คือจะนี่อันนี้คือประยุกต์เรามาเปลี่ยนแปลงสูตรคือใช้เป็นถั่วแดงบ้าง
อย่างอื่น อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเนี่ยกำลังจะลองทำเป็นไส้มะพร้าวดู
โอ้เอา
แต่ทีนี้ช่วงเนี้ยคนยังน้อยยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ก็
จ้ะ ครับ
เดี๋ยวจะลองทำเป็นไส้
ค่อยๆทำออกมาเนาะอืมแต่อันนี้คือดั้งเดิมใช่ไหมหรือว่าอันนี้ตัวผสม
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ดั้งเดิมค่ะอันนี้จะเป็นสูตรดั้งเดิม
อ๋อของทานดั้งเดิมอยู่ อ๋อ
ใครสักคน
แจ๋วเลย
เราจะต้องห่อแป้งให้บางที่สุด
มีสมุด
ครับเพื่อที่ว่ามันจะได้
เพราะเวลานึ่งปุ๊บเขาจะได้ใสใช่ใช้แป้งสาคูทำ
อืม
กับ
แล้วก็อันนี้เรานึ่งต้องนึ่งนานไหมฮะ
ก็ประมาณถ้าเราเร่งไฟหน่อยก็ประมาณ15 นาที
มันจะไม่แตกใช่ไหม
ไม่แตก
อ๋อ
เราต้องกะเวลาว่าอย่านานเกินถ้านานเกินแตก
จ้ะ อืมก็ประสบการณ์เนาะ
ใช่
ให้สายลมหมอกสีขาว
โอเคครับ เอาอัน ทานเลย
โอบกอดฉันและเธอในยามเช้ากลางคืนก็เริ่มหนาว พอให้เรา สองคนได้กอดกัน พูดคุยบอกเล่าเรื่องราวในแต่ละวัน ที่ฉันและเธอได้ผ่านเจอ คงเป็นการผ่อนคลาย ให้หายเหนื่อยล้า จากปัญหาที่วุ่นวาย จากเมืองที่วุ่นวาย ผู้คนก็มากมาย สังคมที่วุ่นวาย